นี่คือก็อดซิลล่า นี่ก็อดซิลล่า ไอ้จริงๆไม่ใช่ก็อดซิลล่าแหละแต่ว่าผมหัดแขนแล้วก็หัดแขนข้างนี้ไปเพราะผมเล่นไปเล่นมาจนแขนข้างนี้หลุดมากับตัวนั้นเลยนะ เอาให้ดู ตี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  จ้า อา และ เฮ ทายาจบครับ เนี่ย ส่วนตัวนี้ก็จะเละๆหน่อยนะ โอ้ เละๆหน่อย แล้วตัวนี้แขนน่าจะหักไปสองข้างนะเพราะผมเล่นกับยิก โย อา ยูยู ซูโอ้ย อา อย่างนี้ไปเลยครับ แล้ว ผม เอาแขนหักแล้ว วันต่อมาวันหลายวันแล้ว ตอนนี้ก็แขนหักอีกแล้วครับก่อนอ๋อ อันนี้นะ นี่ครับทุกคน งับตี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  เฮ้ ตัวนี้นั่นเองครับ ที่มันก็จะแบบเนี้ย หน้าแบบเนี้ย นั่นแหละอีกขาเดียวเพราะผมทำมา หักอีกข้างนึง แต่มันเหมือนแหละมันเหมือนแบบรถที่ เดี๋ยวนี้ เหมือน ตัวนั้นแหละตัวอะไรนะที่มันกัดเลือดคนนะแบบเนี้ย อย่างนี้เลยอะ ถ้าเราทำแบบนี้แล้ว มันตัวกัดเลือดใช่ไหมครับแต่ถ้า เรายิ่งคอมาแบบนี้แล้วก็ นี่ ครับโอเค แล้วผมจะแล้วรู้ไหมว่าผมทำอันนี้เป็นจิ๊บแพดด้วย เนี่ย แล้วผมก็ทำนี้เป็นเหมือนเรื่อย แต่ว่าอันนี้คือจิ๊บแพดสามารถไปจิ๊บ แต่ว่า เอื้อนที่เอาไว้แบบนี้เลย แบบเนี้ย แต่ว่าไปจิ๊บแพดแล้วจะแบบนี้ปี ปี เป็นพร้อมกับอันนี้เลย แล้วอันนี้ก็เป็นอาวุธเหมือนกันนะผมทำเป็นอาวุธทำแบบเนี้ย เดี๋ยวว่าทำยังไง ตัวนี้ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งของเป็นก้อนสอนทางไกลนะ ทุกคน ก้อนสอนทางไกลเหมือนจะแตกไปอันนี้นะแตกอันเนี้ย อันนี้แตกอันนี้ก็แตก อันนี้ก็แตกแบบนี้จะจุดนะแต่อันนี้ยังไม่แตก โอ้ ดูใกล้ไปนะ ไม่เสียนะครับทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาต่อกับ part ที่สอนด้วยการ รีวิวบ้านกันนะครับ ถ้าใครอยากให้ ทำคลิปแบบนี้ต่ออีกก็ทำได้เลยครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะไปทำนะครับนั่นเองครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมา ทำแบบเป็นเกี่ยวกับบ้านนะเป็นเกี่ยวกับ แบบ รีวิวบ้านของตัวเองนะนั่นแหละ เพราะฉะนั้นถ้า คนอยากดูภาพที่สอน นั่นแหละก่อนคลิปน้องซีพาเที่ยว เนี่ย แล้วตอน กดไลค์กด แชร์ด้วยนะครับ จะ ได้กลับมาทำคลิปอันนี้ใหม่นะครับ เพราะฉะนั้น บ๊ายบาย